สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับมาพบกับเบาร้องเช่นเคยกับในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 13 เดือน 2 2565 นะครับก็เป็นชุด 2 ตัวบนล่างมัดรวม4นอยนะครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับ ในโค้งสุดท้าย ของเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าตัวเด่นมานะครับแต่ว่าจับคู่นี้ มาแค่ตัวเดียวคู่เดียวนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ผมให้เด่น5เด่น8วิ่งรูดที่5ไปนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับ926กับ83นะครับ83ไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆ นะครับก็มาในเด่นนะครับเด่น8นะครับผม ส่วน26ไม่มีนะครับส่วนพิเศษนะครับ604กับ05นะครับ0มาล่างมาบนเลยนะครับก็เน้นเป็นนอยพิเศษนะครับก็มานะครับผม มาใน50นะครับแต่เป็นตัวกลับนะครับไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ นี่ครับผมเนาะ ผมเน้นให้นะครับถ้าใครวิ่งรูดที่5นี้มานะครับผม ส่วน04ไม่มีนะครับ ส่วนปกตินะครับ672กับ34นะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ672กับ34ไม่มี ส่วน VIP นะครับ998กับ56นะครับถ้าใครเอาไปวิ่งรูดนี้นอย VIP นี้พี่ๆมาบนมาล่างเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าผมจับคู่ให้ไม่มีนะครับพี่ๆดู89ก็ไม่มีนะครับ56ก็ไม่ได้จับให้นะครับผม ก็มาทั้งล่างทั้งบนเลยครับตัวเด่นนะครับเด่น8เด่น5นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสายวิ่งรูดนะครับถ้าเกิดเอาไปวิ่งรูดในนอย VIP นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น นะครับ ผมให้เด่นไปที่ เดี๋ยวนะครับ ให้เด่นไปที่นะครับ ก็จะเป็นใน เด่น7เด่น7แล้วก็ เด่น7แล้วก็เด่น0นะครับเด่น7แล้วก็เด่น0นะครับ สายวิ่งรูดนี้ผมให้ไปที่7นะครับ เด่น7เด่น0วิ่งรูดที่7นะครับ จับคู่ก็จะมีนะครับผม ก็จะมี00นะครับ03 03 05 06 แล้วก็07นะครับ ส่วนใน เด่น7วิ่งรูดที่7นะครับผมก็จะมี71 73 73 75 76แล้วก็79นะครับ71 73 75 76 79นะครับ ส่วน ในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่6นะครับผม ก็จะเป็น607นะครับ แล้วก็679นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับในนอยนะครับ ก็จะเน้นให้นอยปกติ นะครับผม รอบปกตินะครับถ้าใครชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ ลองพิจารณาตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับก็ให้ไป4นอยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับตัวเน้น นะครับวันนี้ ตัวเน้นนะครับผมให้ไปใน07 07แล้วก็00นะครับให้เลขเบิ้ลนะครับ00แล้วก็79 79นะครับ75กับ76ชอบพอๆกันนะครับ ก็เลือกไปที่75นะครับผม ส่วน3ตัวที่ผมชอบนะครับนี่เลย607นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกๆคนนะครับ ที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ ใครไม่ชอบ7นะครับก็เอา60ไปวิ่งรูดนะครับเนาะใครทุนน้อยลองพิจารณา4คู่ที่ผมเน้นให้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ